สวัสดีครับ YANAKON Channel ครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้จะมาแจ้งประชาสัมพันธ์ แนวทางการลดความเสี่ยงหลังกลับจากสงกรานต์นะครับ โดยเป็นแนวทางจาก นายแพทย์เฉวตสรร รักษาการแทนผู้อำนวยการกองควบคุมโรค และภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินนะครับ มี ห้า แนวทางด้วยกัน แนวทางที่ หนึ่ง work from home ถ้าเป็นไปได้ วิธีที่ สอง ใส่แมสตลอดเวลาที่ทำงาน วิธีที่ สาม ทานข้าวคนเดียว วิธีที่ สี่ เลี่ยงการเดินทาง และ ห้า งดกิจกรรมเสี่ยง หรือไปในที่ที่มีคนแออัดนะครับ ซึ่งเป็นการประกาศเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนนี้นะครับ สามารถนำแนวทางนี้ไปใช้นะครับ ยิ่งเคร่งครัดมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดีมากเท่านั้นนะครับ ให้ห่างไกลโรคโควิดนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการที่เราจะต้องกลับไปทำงานช่วงระยะเวลาสั้นๆ และอาจจะมีการพิจารณาการ work from home ในแต่ละหน่วยงานนะครับ